สบายดี กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ สบายดี FC บ่าวกัปตันเบิดสุผู้สุคน พี่น้อง มีสายเข้าพี่น้องเด้นี่ น้องชายโทรมา <coughs> กัปตันกะเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวกินข้าวแล้วก็ลงมาหลกกล้าซอยเฒ่าแม่เพิ่น เฒ่าแม่เพิ่นหลกกล้าผู้เดียวพี่น้อง หลกกล้าผู้เดียว งมๆ อยู่ แล้วก็มีแม่ลิงมาซอยเนาะมื้อนี้ แม่ลิงก็มาหว่างสวยเติบ กัปตันก็ไปเลี้ยงงัวเนาะ เฒ่าแม่ก็หลกกล้าคนเดียวพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดไปตามไอ้มีตามเกิด อยู่กันสองคนก็เฮ็ดส่ำนี้แหล้วเนาะ กัปตันก็ไปเลี้ยงงัว มาก็มากินข้าว กินข้าวแล้วก็ลงหลกกล้า ลงหลกกล้าอันซอยเฒ่าแม่เพิ่น ก็ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง ก็สิได้ไปเลี้ยงงัวอีก ปะเฒ่าแม่หลกกล้าผู้เดียวอีกพี่น้องเอ้ย บาดนี้บ่จักสิหลกกล้า บ่จักสิดำนา บ่จักสิเลี้ยงงัว ซอคักพี่น้องบาดนี้ <coughs> ไคแต่มีแม่ลิงมาซอยมื้อนี้ พู้ แม่ลิงก็หลกกล้าอยู่พู้ เด้พู้ จักได้จักมัด ว่ามื้ออื่นสิน้องบูมว่าสิออกมาซอยเนาะ ฟังเบิ่งพี่น้องมื้ออื่น โทรไปหาเพิ่น เพิ่นว่ายังไปตลาดน้องบูม ปะให้ป้าดำหลกกล้าผู้เดียวบ่วะ 4 โมงแลง เขียดตาแอกกำลังฮ้องพี่น้อง งัวก็เริ่มหิวหญ้าแล้ว งัวก็เริ่มสิบูฮั้วบูฮาวแล้ว น้ำไฮ่น้ำนาเต็มพี่น้องเอ้ย เสียทีแต่บ่มีเงินจ้างคน <laughs> หลกกล้าดำนาพี่น้อง ไผก็ดำนาไผนามันพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาตกลงช่วงหนึ่งช่วงเดียว ตกตึ้มลงมา นาไผก็น้ำเต็มทีบเลย โอ้ เขียดตาแอกฮ้องพี่น้อง แอกแอกอยู่ เฒ่าแม่นะ กัปตันกะเซียน ตันก็ขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องจัก10 นาที ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนจังสิไปเลี้ยงงัวพี่น้อง ขึ้นแต่โลกาแล้วหาเวลาว่างถ่ายก่อน กล้าปีนี้ก็กล้าบ่งามพี่น้องกล้าใต้แดด กล้าใต้แดดโลมีแต่หญ้า ก็มันห่างพี่น้อง ลกกะย้อนเอาลกกะ คอยลกเลือกไปนำ เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
เอาเปรียบหมู่คือไปนั่งถ่ายคลิปเซยบ่
อ้าวหมู่สิไปเลี้ยงงัวแหละ
อ่ะ หมู่มาซอยไปเลี้ยงแต่งัวจักสิเห็นหน้าแมงลิงจักมื้อแล้วพี่น้อง
อ้าวบ่ไปเลี้ยงงัวสิไปมันก็หิวตัวก็ สิไปให้เฮ็ดแนวใดซะ
แล้วแต่คุณเด้อ แล้วแต่เจ้า
สิไปให้เฮ็ดแนวใดครั้งให้มันกินขี้ดินบ่
แล้วแต่เลยแหละ
เจ้า ก็โลกกับอีแม่ ข้อยก็ มื้อยามมื้อเช้าก็ข้อยก็ซอยถึงเวลาไปเลี้ยงงัวข้อยก็ไปเลี้ยง
ไผสิมีเวลาว่างมาซอยตลอดกะเพราซอยเผาแล้ว
อ้าวสิให้ข้อยเฮ็ดแนวใดซะนี่ เว้าแนวนี้ห่วย เว้าแนวนี้เอาอยู่แม่ลูกไผ่นี่แม่
ว้ายบ่อยากเอาแฮงดีเลยเนาะพี่น้องจะได้เบื่อมื้ออื่นต้องมา
<laughs> แม่เอาอยู่บ่ลูกไผ่นี่ ฮะ
เอาแต่ว่า
เอาทั้งแม่เฒ่าทั้งแม่ย่าไปอยากได้ลูกไผ่มาเฮ็ดนาซอย เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
ใครแต่ว่า กล้าลกง่ายพี่น้องมันยังพออยู่ ถ้าแม่นเฮิงไปนี่ หากก็หลายๆจังซี้
โอ้ยหวานพุ้ยได้จักมื้อแล้วแม่ ห้ามื้อบ่สี่ห้ามื้อบ่
แม่นเทิงผิดแต่บ่หวาน
บ่สี่ห้ามื้อนี่
ฟังฝนตกนี่นะ
สี่ห้ามื้อนี่แหละ
เออหวานฝนตกนี่แหละ
ยังลกง่ายอยู่
ถ้าแม่ก็แม่ลิงกับโลกาลุยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้ออื่น ว่ามื้อฮื้อสีดำพี่น้องมื้ออื่นว่าสิโลกาอีกเบิดมื้อ
แม่นคันใดกะมันก็ดำอยู่ตลอด
แม่คันมีกามันก็ดำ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 แล้วก็
ดำไวๆ
ไว้ คันบ่มีกาสอนน้ำกาแล้วเห็นหน้านี่ ตานกับบ่จักสิเลี้ยงงัวบ่จักสิไถให้คาดให้คาดหน้าไปเลี้ยงงัวอีก อ้าวว่าปีนี่
แฮงคักเนาะพี่น้อง ผู้เดียวหลายหน้าที่
จากบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่มาแต่น้อย <laughs> จนเฒ่าหากันมาอยู่ปีนี้บาดนี่ ตะกี้ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง แต่บ่ได้มาอยู่มาเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยนี่เนาะ
ไคดอกฝนตกแล้วจักหน่อยหญ้ากะป่ง หญ้ากะป่งกว่าเก่า
เมียบ่ได้แต่ง
อยากหนีละหนีเด้อบัด
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเอ่ย
คุ้มส่ำใดแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่งก็บ่ได้แต่ง แถมมาดำนาตั้ง 2 ปี
เฮ็ดได้เฮ้ย จักสิมีเงินไปแต่งไปขอเจ้านี่ ฮะ อิหยังคือมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวแนวนี้บาดนี้
เด้เฮ็ดนาแล้วก็ขายข้าว
เวียกก็บ่ได้เฮ็ด งานก็บ่ได้เฮ็ด สิเอาเงินไสอยู่ไสกินบาดนี้
แฟนจะเป็นคนหน่อยเนาะ
เออ สิเอาเงินไสอยู่ไสกิน สิเอาเงินไสอันนี้ เขาว่ายูทูบก็ 5-6 เดือนจั่งได้ 1,000 บาท 2,000 บาท โอ้ย
เห็นค่ะ
6 เดือนได้เงิน 2,000 บาท เอาไปเอามาโลด บ่ได้จุฮอดค่าบัตรเติมเงิน เติมลงคลิปส่ำใดนี่ เติมบัตรเติมมื้อละ 2 บัตร บัตรหนึ่ง 10,000 กีบ บัตรหนึ่ง 10,000 กีบ ตีเป็นเงินบาทกะมื้อละ 40 กว่าบาท เฮ้ย มื้อละเท่าไหร่วะ
35
เออ มื้อละ 40 บาทนะ ไล่แล้วรวมแล้วนะ มื้อละ 40 บาท 40 บาท บัดเงินยูทูบผัด 6 เดือนจั่งได้ 2,000 บาท <laughs> คันแนวนี้ อยากขอลาเลยเด้อ วงการยูทูบนี่
เงินเดือนก็ออกมาบ่เผื่อกันจักดี้ ออกมา 2,000
วงการยูทูบนี่คันแนวนี้อยากขอลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ หาเงินสิเติมบัตรยังบ่มีละ หากกัปตันหากสู้ซนเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิป อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา อยากให้เอฟซีนั่นแหละ เอฟซีผู้ติดตามกัปตันมาโดยตลอดนั่นแหละ เขามาติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจเนาะ มีบ่หลายดอกพี่น้อง 300-400 คน 200-300 บางคลิปก็ 100 บางคลิปก็ เฮ็ดแนวใด มันได้เฮ็ดมาแล้วพี่น้อง คันสิถิ่มก็เสียดาย
เพื่อสิผ่านเนาะ
แม่น
บางคนนะเฮ็ดเป็นปียังบ่ผ่าน
คันสิปาก็เสียดายพี่น้อง คนติดตามก็ผ่านแล้ว เงินเดือนก็ได้แล้ว แต่มัน 6 เดือนมันจั่งได้เนาะ 6 เดือนมันจั่งได้เทื่อหนึ่ง
คิดฮอดเอฟซีนี่แหละ บ่
FC ผู้เข้าติดตามผู้เข้าเบิ่งเข้าให้กำลังใจก็มีเนาะ ก็คันสิปาไปก็ เพิ่นก็คือสิอยากเบิ่งเนาะชีวิต วิถีชีวิตของป้าดำแล้วก็บ่าวกัปตันพี่น้องแม่น้องลิง ว่าสิเป็นไปแนวใดพี่น้อง ปีนี้ก็เฮ็ดนากับเฒ่าแม่สองคนบ่จักเลี้ยงงัวแหน่ น้ำไร่น้ำนาก็เป็นใจพี่น้องปีนี้ บ่อึดคือปีกายนี่ปีกายนี่ได้ดูดดำได้ปีกายนี่ ปีนี้เต็มตึ้งเลยปีนี้ ฝนตก3คืนเนาะ3มื้อ3คืน ใครแต่คันหน้าบ่ขาดพี่น้อง ผู้น้ำเต็มที่
บ่ได้ไปเลาะเบิ่งจักมันขาดแล้วก็บ่จัก
บ่ขาดดอก คันขาดแนมไปเห็นโลดไห้มันแห้ง อันนี้ไห้ได้ก็เต็มปลูปลออยู่
หากสิมีอยู่ได้หัวหากบ่ทันได้ไปเลาะเบิ่ง
ไข่ดอกมันอยู่ทางลุ่ม เป็นอยู่เทิงลง
หน้ายายเงิ่งก็สิแล้วเลยพี่น้อง
ยายเงิงละจูบดำ
ยายเงิ่งเราจูบน้ำดำเรามีหนองสระ
เราได้กะก่อนแล้วก็
เออ
จูบน้ำ
เรามีหนองสระเราตกกะ คือเก่าแล้วเฮาบ่มีน้ำคันได้กะไว้กะ
เออ
หากหน้าเท่าแม่นะหมู่บ่มีน้ำหน้าเท่าแม่มีน้ำให้พี่น้อง หักทากะซื่อๆกะก็หากะหว่านปุ๋ยใส่ได้อันหามื้อพี่น้องก็เขียวขึ้นยาวขึ้น ก็เลยพอดีก็เลยเฒ่าแม่ว่าพอดีมัดมุนพอดีลกดำเพิ่นว่า ยองเลยบาดนี้
เพื่ออันบ่หลายคนเนาะ
แม่น คนน้อย
มันไปหามันยาวมันผัดสิบ่ทันติ
ป้าเมาก็ตำหมักต้องมาสู่กินแล้วก็มื้อเนาะป้าเมาก็บ่สบายพี่น้องไอเป็นปอดสงสัยปอด โรคเก่าเพิ่น
สุขภาพบ่แข็งแรง
แต่ยังน้อยเพิ่นจนสิตายโรคเป็นโรคปอด จนไปหาหมออยู่ไทยพี่น้องหาหมออยู่อำเภอสนุมาน แม่ลิง สู้ๆเป็นกำลังใจให้ <laughs> ยั่วให้แม่ลิงมาเฮ็ดนาซอยมาเกี่ยวข้าวซอยดำนาซอย ปะไปหาเมียใหม่
ป้าโลดแหละ
<laughs> เฮ้ยจะปะไปเอาเมียใหม่เจ้าสิขี่รถผ่านบ้านนามุงอยู่
เอ้ามันเป็นเกี่ยวหยัง
<laughs> สั่งข่อยเอ้ยหน้าเฮือนอยู่หน้าวัดวิสั่งบ่อยากมาผ่านบ้านนามุง
โอ้ยบ่เกี่ยวกันได้ แต่ก็บ่ต้องคองหาว่าสิผ่าน
อีหยังก็
แต่ก็บ่ต้องคองหาว่าสิผ่านมา
<laughs> บ่มาอีกบ่ เออ สั่งบ่ <laughs> ฮู้ว่าเจ้าสิสั่ง ข่อยก็บ่ไปหาคนใหม่แล้ว ก็เอาเจ้าผู้เดียวนี่แหละเนาะ
แต่เห็นหน้าบ้านนาโมงไป ข่อยยังสิบ่ถามเลยล่ะ
เอ้ยแน่ คันเลิกกับข่อยไปหั่นใด
เออ
สิบ่ถามเด้ ป้าเมาสาวแพง เขาบ่ได้เลิกกับเจ้า เขาดี
ดี ข่อยก็เว้าแต่นำป้าเมาสาวแพงเหรอ
เออ เอ้า บ้านนาโมง เขาก็บ้านนาโมงเด้
ก็อย่าแล้วบ้านนาโมงผู้อื่น
เว้าแนวนี้หนองปลาบ่ได้ยังแล้ว บัดเกี่ยวข้าวแล้ว สิไปดูดให้บ้านนาโมงกินเบิด
ก่อนสิสั่งบ่
ปล่อยให้บ้านนาโมงแล้วไปกินหนองปลากะ
ปลากะกำลังใหญ่เนาะ มื้อละสอนปลาจีน
โอ้ ใกล้สิส่ำ 2 นิ้วแล้ว ใหญ่ไวเด้ ขนาดบ่ได้เกลือหัวอาหาร ปล่อยธรรมชาติ
มันน่ะมีแต่ป่าหญ้า
ป่าหญ้า มีขี้ถอกขี้เถ้า
มีแต่ฝุ่น
มีเถ้ามีนะ ที่แท้งัวควายก็บ่ได้ลงเด้ ควายก็บ่ได้ลง มันหักหญ้านกเขา ใบปอด ใบผักปอด ใบอันน่ะ มันหลาย อุดมสมบูรณ์ หนองมันอุดมสมบูรณ์
เนาะ บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ
ฮอดบ่กุ้มแล้งซ้ำนะ
หนองบ่กุ้มแล้งซ้ำ กุ้มหั้นแหละ คันบ่ดูดมันน่ะเฮ้ย ในตุกลุกมันหั่นเด้
ในตุกลุกมันน่ะ มันเลิก
นั่นแหละ มันกุ้มอยู่ ตุกลุกมันน่ะ น้อยๆเดียวนะ
มันกุ้มก็พอกระเทินนี่พอดี
โอ้ย ลูกไผ่อีแม่โลกา ยายดำทำใจเด้อ ยายดำ คันอยากเฮ็ดนาสองคน
เป็นหยัง
คันซั่นลูกไปฮ้ายลูกไผ่ ลูกไผ่อันให้ป้าเฮ็ดนาผู้เดียว <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง กัปตันก็สิไปเลี้ยงงัวแล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ ส่ำนี้แล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี